เอาละ พี่น้องที่เคารพถึงไหนก็ถึงไหนพูดสั้นๆนิด เพื่อตกลงคิวกันหน่อย คือ ผมเนี่ยจะรอร้องเพลงคนสุดท้าย เนื่องจาก เขาจะเรียงว่าเสียงเพราะนี่ให้ร้องก่อน และก็เพราะน้อยลงก็ลดลงมาลดลงมา จัดลำดับผมต่อท้าย ก่อนผมก็พันเอกอภิวันก็ถือว่าใกล้เคียงกัน นะครับเดี๋ยวพวกเราทั้งหมดบนนี้ จะได้ร่วมร้องเพลงขับขานกัน ให้หายคิดถึง และวันนี้ก็จะเป็นการเริ่มต้น ในการเรียกร้องให้ปล่อยตัวนักโทษการเมืองทุกคนทุกเรือนจำ คุกไม่มีสิทธิ์ขังผู้เรียกร้องประชาธิปไตยคุกต้องขังฆาตกร พี่น้องที่เราทั้งหลาย วันที่ 17 กันยา เอาดอกกุหลาบไปวางให้เต็มนอกคุกเพื่อให้เป็นแรงดันให้คุกแตก ให้ความจริงทะลักออกมาเพื่อเอาพวกเราออกมาจากคุกทุกคน ณัฐวุฒิ ก่อแก้วหมอเหวงวิภูแถลงขวัญชัยนิสิตและทุกคนรวมกระทั่งเจ๋งดอกจิกและพี่น้องเราในเรือนจำอุดรธานีขอนแก่นอุบลเชียงใหม่เชียงรายทุกเรือนจำในประเทศนี้ต้องปล่อยตัวคนเสื้อแดงออกมาพี่น้องอะไร เวลานี้ใส่ร้ายคนตาย ให้ร้ายคนเป็น อายุติธรรมที่สุดพี่น้องที่เราทั้งหลาย ตอนให้ประกันคุณวีระ ใช้เสียงประชุมใหญ่ศาลอุทธรณ์ เสียงข้างมาก70เสียงข้างน้อย40พอจะให้ประกันณัฐวุฒิหมอเหวงก่อแก้วและคนอื่นๆไม่เข้าที่ประชุมใหญ่พี่น้องที่เคารพให้เสียงข้างน้อยเป็นคนไปตัดสินว่าจะให้ประกันหรือไม่ให้ประกันอย่างไรมันก็ไม่ให้ประกันพี่น้องที่เราทั้งหลาย เพราะฉะนั้น เราจะนิ่งดูดายให้พวกเราถูกขังลืมไม่ได้ เมื่อคนข้างในไม่ได้ออกคนข้างนอกต้องช่วยกันพี่น้องทั้งหลาย คดีพันธมิตร ตำรวจก็ไม่ขัง นี่จะส่งอัยการผมเชื่อว่าก็ไม่ขัง และพอไปถึงศาลถ้าไม่ขังพี่น้องที่รักทั้งหลาย ก็อย่าอยู่ดีๆแม่งมันเลยพี่น้องทั้งหลาย วันนี้เป็นการเริ่มต้น เพื่อเปิดประตูคุกให้พวกเราออกมาให้ได้พี่น้องหลาย ต้องให้ความยุติธรรมแก่คนที่ตาย ต้องให้ความเป็นธรรมกับคนที่เป็นแต่วันนี้ฆาตกรลอยนวลใครฆ่าคนได้รับตำแหน่งสูงขึ้นฝ่ายถูกฆ่าถูกจับขังบ้านเมืองแบบนี้อยู่ไม่ได้นะพี่น้องทั้งหลาย นายสุเทพบอกว่า นายจตุพร ยังยื่นเท้าให้คนอื่นไปทั่ว จะปรองดองได้อย่างไร ผมบอกนายสุเทพเลยว่าเพราะคุณยื่นเท้า เพราะคุณยื่นกระสุนปืนให้กับพวกผมก่อนผมจะส่งมือให้เท้าคุณได้ยังไงคุณตีนมาผมก็ตีนไป แล้วเวลาผมพูดอะไรสุเทพก็บอกว่าจตุพรพูดแล้วเชื่อไม่ได้ ผมบอกว่าไม่เป็นไร สุเทพพูดอะไรผมเชื่อหมด เชื่อว่าสุเทพจะไม่ตายดีครับพี่น้องทั้งหลาย เพราะฆาตกรในโลกนี้ที่ฆ่าประชาชนไม่เคยตายดีแม้แต่เพียงคนเดียวพี่น้องหลาย เอาหอมปากหอมคอกันนะครับ แล้วรอนักร้องที่ร้องไม่เพราะที่สุดจึงคัดไว้คนสุดท้ายอย่าเพิ่งไปไหนกลับพร้อมกันนะครับ